สวัสดีครับพี่ปินครับ
สวัสดีครับพี่โจ้ครับพวกพี่มาจากวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับ
ครับ
วันนี้พวกพี่มีข้อมูลดีๆจะมาแนะนำน้องๆนะครับ
Okay.
สำหรับน้องๆคนไหนครับที่กำลังสนใจจะเรียนต่อระดับชั้นปริญญาตรีนะครับแบบเรียนไปด้วยมีรายได้ไปด้วยและช่วยแบ่งเบาภาระให้แก่ครอบครัวได้ด้วยครับเรียนที่ไหนพี่ เรียนที่บัณฑิตเอเชียนี่แหละครับ เรียนสาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีกครับซึ่งเรียนฟรี 100%ครับได้ทุนเรียนฟรี 100%ครับ
อ๋อทุนเรียนฟรี100%
ใช่ครับซึ่งได้รับ ทุนจากการร่วมมือของวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียและบริษัท CPO จำกัดมหาชนครับ
อ๋อเรียนไปด้วยฝึกงานไปด้วยว่างั้นเหรอพี่
ใช่ครับ
อ๋อ
ดีมากเลยครับสาขานี้คือช่วยแบ่งเบาภาระให้แก่ครอบครัวได้ด้วยครับ
ดีพี่ดี
แล้วของพี่โจ้มีสาขาไหนมาแนะนำน้องๆครับ
อ๋อ สำหรับพี่นะครับมีสาขาวิชาเปิดใหม่นะครับชื่อสาขาการจัดการนวัตกรรมธุรกิจนะครับซึ่งเป็นสาขาหลักสูตร4 ปีพี่แต่เขาเรียน3 ปี
ครับ
ฝึกงาน1 ปีพี่
แล้วก็ไปฝึกงานกันที่ไหนครับ
ฝึกงานอยู่ที่บริษัท ฟูจิคุระประเทศญี่ปุ่นครับ
ไปประเทศญี่ปุ่นเลยเหรอครับ
Nope.
ไม่พี่ไม่
อ๋อ
เขาฝึกอยู่ประเทศไทยนี่ครับ
อ๋อ
Okay.
เขา ตั้งอยู่ที่อยุธยาครับ
อ๋อจังหวัดอยุธยาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Okay.
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่กำลังสนใจอยู่นะครับรีบมาสมัครกันได้แล้วนะครับวันนี้หรือติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับ สำหรับวันนี้พวกพี่มีข้อมูลมาบอกแค่นี้แหละครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ